ครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ว่างก็เลยจะมาพาซ่อม พัดลมไอน้ำนะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ยี่ห้ออะไร MD นี่ครับ MD นะครับ เดี๋ยวพอรุ่นครับมันตรงอีกตัวหนึ่งครับมีสองตัวนะครับ เดี๋ยวดูอาการตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูรุ่นก่อนนะครับ รุ่นมันตัวนี้มันรุ่นมัน ไม่เห็นแล้วครับรุ่นมันจาง รุ่นมันอันเดียวกันนะครับ รุ่นนะครับ F A ศูนย์ ห้า ห้า อาร์ นะครับผมพัดลมไอน้ำ อ่าตู้นี้ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ เรามาดูอาการตู้นี้ก่อนนะครับ ผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะ เปิดดู ออน ไฟ นี่เสียงมันค้างนะครับ เสียงมันค้าง ค้างที่พัดลมนะครับผม มีกดคูได้หมดกดคูกดสปีด เหมือนพัดลมไม่ไปนะครับเหมือนบุดบุดหรือว่าพัดลมมันเสียครับเดี๋ยวผมจะรื้อดูแล้ว วัดพัดลมดูนะครับ ตอนรื้อขอยัดไม่ถ่ายครับมันนานนะครับ น็อตสี่ห้าตัวหรือเดี๋ยวผมจะ ถ่ายตอนที่เห็นมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน เป็นรุ่นใหญ่นะครับพัดลมไอน้ำ มอเตอร์ค้างนะครับอืออือ ครับตอนนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับเป็นรูปแบบนี้เลยครับ น็อตตรงนี้นะครับ แกะขานะครับ ขาสี่ขา นี่ครับแกะด้านหลังนะครับ น็อตสองตัวแค่นั้นครับน็อตสองตัวแล้วก็ดึงฝาออก แล้วก็แกะ ท่อน้ำ ครับ แค่นี้ง่ายกว่านะครับ ส่วนฝาบนนะครับ ไม่มีน็อตนะครับมีล็อกสามตัวนะครับล็อกตัวนี้ครับ ด้านล่างนะครับนี่ครับ ด้านจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ แคบมาอยู่ด้านบนครับนี้ ค่าประมาณหนึ่งจุดเจ็ดนะครับ ผมก็เลยเอาแคบสำรองลองดูครับ ผมลองเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ยังไม่หมุนนะครับยังค้างอือๆอยู่นะครับ ลองต่อไฟตรงเลยนะครับผม ต่อไฟตรงนะครับนี่ผมเอาแคป หนึ่งจุดห้า ใส่นะครับ นี่สายมันครับสายตัดจากแผงนะครับ สายสีแดงเป็นสาย นิวตันนะครับ อันนี้ก็ low medium high นะครับ low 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 ในสี สีเหลืองนะครับ low medium ขาวนะครับ high สีเทานะครับเสียบปลั๊กกันนะครับ นี่นะครับยังไม่หมดเลยนะครับ นี่ low นะครับ นี่ high medium ครับไม่หมุนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดู ในมอเตอร์นะครับว่ามัน เป็นอะไร วัด วัดอ่าขดลวดก็ปกตินะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ อมก็ปกตินะครับ จับตัวนี้นะครับ อันนี้โลนะครับ ค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ มีเดียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองนะครับ ไฮอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ส่วนแคปร้อยกว่านะครับ สตาร์ทนะครับ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดูวัดวงกาวนะครับวงกาวก็ไม่ลงนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับน่าจะเป็นบุตหรือเปล่าบุตก็ไม่น่าเป็นครับเพราะมันคล่องตัวนะครับนี่ครับ นี่หมุนคล่องตัวเลยนะครับ ไม่ นี่ไม่คลอน ช็อตรอบก็ไม่เห็นช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับเปิดดูด้านในเดี๋ยวถ่ายต่อนะครับผม ครับผมตัวนี้เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับตัวปัญหา มันน่าจะร้อนครับร้อนน่าจะละลายนะครับละลายแล้วก็ทำให้มันเสียศูนย์นะครับนี้ด้านด้านด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ดูนะครับ มีรอยนะครับรอย ด้านหลังนะครับแสดงว่าไม่ได้ศูนย์นะครับ มีรอย อ่าเสียดสีกับนี่นะครับสเตเตอร์ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับ มันทำให้ไม่หมุนนะครับผมนี่นะครับ ขดลวดที่สวยงามอยู่นะครับไม่มีการไหม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับยางเละหมดเลยส่วนยางด้านหน้านี่โอเคนะครับเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูครับ ยางด้านหน้าได้อยู่นะครับสวยงาม ยางอ่า ด้านหน้านะครับผมใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนยางด้านหลังไม่ไม่มีอะไร หรือว่าจะมีไม่รู้ครับ แต่ผมจะดัดแปลงใส่นะครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ นี่อลูมิเนียมที่เขารัด สายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้นะครับ ผมตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มันบางนะครับ มันบางผมเลยเอาเป็นสองปลอกนะครับทำเป็นสองปลอก ใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปแทนแทน ไอ้หนังนี่นะครับยางยางนะครับ น่าจะทนกว่านะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผม นี่นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ สองชั้นเลยนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป เอา ผมตั้งกล้องแป๊บนะครับ มีสายแปลงครับ สายดัดแปลงนะครับ มีอะไรก็ทำไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาแบบต้นฉบับก็ได้นะครับ ต้นฉบับดูนะดูเละนะครับ มันร้อน ละลายหมดอายุนะครับ นี่อลูมิเนียมน่าจะ ทนกว่านะครับ ก่อนใส่เรา เพื่อความคงทนใส่จาระบีเข้านิดหนึ่งนะครับ จาระบีก็ ทาเข้าไปเลยนะครับ มันลื่นไหลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันหมุนหรือเปล่า ดูมัน แน่นมากเลยนะครับ น่าจะใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ขยับ เข้าไปเลยนะครับ มีเทอร์โมฟิลด้วยนะครับ เทอร์โมฟิลไม่ขาด ก่อนจะถอดเราต้อง mark สายนะครับ นี่ผม mark ไว้แล้วนี่นะครับ mark ให้มันตรงกับ อันเดิมนะครับ มันจะ ใส่พอดีเลยนะครับ ดึงสายมาด้วยนะครับ เอาลืมใส่จระบีอีกด้านหนึ่ง เวลาใส่ ระวังสายไฟนะครับ สายขดลวดนะครับ เดี๋ยวขาดงานเข้าเลย แบบนี้นะครับ ค่อยๆต่อยเข้าไปครับ ต่อยตรงมุมนะครับไม่งั้นแตกนะครับ ต่อยตรงที่มันหนาๆนะครับนี่ หลุดหลุดมือ คิดว่าหมุนนะครับผม คิดไว้เฉยๆนะครับว่าหมุน เพราะมันไม่ได้สวนนะครับ แน่น เอ๊ะมันต้องลองหนังนะครับผมลืมลองหนังแป๊บนะครับ เพราะมัน ยาวนะครับผมต้องลองหนังนะครับ เอาหนังนี่ลองก็ได้นะครับ หนังอันเดิมมันจะตัดนิดนึงนะครับ เพราะมันหนานะครับ หนังไม่มีเอาหนังเดิมเลย ลองประมาณนี้นะครับ เพราะอันเดิมมันมีลอง มันมีรูกลางนะครับรูกลาง ต้องลองตรงริมๆทำเป็นรูให้มันนะครับ หนังผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวมันอัดแน่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับลองตรงขอบๆก็ได้นะครับ ตัวอลูหลุดเลย ใส่เข้าไปใหม่ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ใส่ด้านล่างก่อนนะครับเพราะมันเป็นอลู ดูยางมันตรงหรือเปล่านะครับ นี่ โอ้นิ่มแล้วนะครับ ไม่ดังอ่ะ หมุนคล่องนิ่มเดี๋ยวลองเลยนะครับ เดี๋ยวลองเลยนะครับว่ามันหมุนหรือเปล่า เดี๋ยวครับ ลองปุ๊บถ้ามันดีก็ประกอบเลยนะครับ ลองเลยนะครับ เดี๋ยวเทปแปะให้นะครับว่ามันหมุนหรือเปล่า ต่อตรงเหมือนเดิมนะครับ สายผมต่อเสียบปลั๊กตรง ใครไม่เคยก็ระวังนะครับต่อตรงอันตรายนะครับ ไฟตรง สีแดงนะครับ ต่อตรงกับไฟสองร้อยยี่สิบเลยครับ อีกเส้นเราก็มาจิ้ม เกียร์มันนะครับ ชกนะครับหรือว่าเบอร์มันครับเบอร์หนึ่งสองสาม ระวังไฟดูดนะครับถือไว้นี่เลย เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วปุ๊บ เอาถือเลย นี่นี่โลนะครับสีเหลือง อ้าวโอเคหมุนนะครับโล สีขาวนี่มีเดียมนะครับ สีเทาไฮเอาแรงมากนะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับผมเป็นที่ยางรองนะครับ ผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวผมประกอบประกอบก็ไม่ต้องถ่ายนะครับไม่ยากนะครับ ยากที่ทำซ่อมมอเตอร์นะครับ อ้าว เดี๋ยวผมประกอบเดี๋ยวผมจะลองให้นะครับผม อ่าครับผมนี่ตอนนี้เรียบร้อยนะครับประกอบเรียบร้อยแล้วครับมาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ผมประกอบเรียบร้อยนะครับประกอบขาใส่สี่ขานะครับใส่น็อตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รัด cable tie ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับรัดขึ้นไปบนนะครับ รัดไม่ให้โดนใบพัดนะครับผม นี่นะครับสายท่อรัดให้ เรียบร้อยนะครับ นี่ลืมตัดหนึ่งอัน เคเบิลไทแบบนี้นะครับ ซื้อตามห้างทั่วไปมีนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็บักกีเรียบร้อยนะครับผม บักกี เดี๋ยวเราก็ลองเลยนะครับ นี่ผมเสียบปลั๊กเลยนะครับ capacitor มันอยู่ด้านบนนะครับ นี่ใส่ไปง่ายๆนะครับ นี่เรายังไม่ต้องใส่นะ เราลองก่อนนะครับ นี่ on นะครับ เดี๋ยวผม on ให้ดูนะครับ นี่ on หมุนแล้วนะครับผม ลมแรงด้วยนะครับ ลมแรง speed ดู speed นะครับ ปิดปกติครับ นี่ high นะครับ medium low medium high โอเคนะครับ swing swing ก็ปกติไม่ไม่ไม่เสียอะไรนะครับ สวิงปกติ ปิด อ่าโอเคนะครับ เงียบไม่ไม่ดังนะครับ เพราะเราใส่ยางด้านหลังนะครับ อ่า เปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเปิดต้องดูใบพัดด้านหลังนะครับ อ่า ดูใบพัดด้านหลัง เดี๋ยวก่อนนะครับ ลื่นไหลดีนะครับ ดู เวลาถอดระวังนะครับ อ่า ใบพัดคมมากนะครับ ใบพัดตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้คมมากนะครับ เวลาถอดนี่ระวังมือด้วยนะครับ เดี๋ยวได้เลือดแน่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เปิดกดออนนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ใส่ก็ไม่ยากครับ ดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดันเข้า นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ดันแบบนี้ก็เรียบร้อย เวลาถอดก็ดันด้านในอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ อ่า โอเคนะครับผม ดูด้านหน้าก่อน ลมเย็นมาก เสร็จไปอีกหนึ่งตัวครับผม MD ยี่ห้อ MD นะครับผม เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งตัวตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับผม อันนี้อาการคางนะครับ มอเตอร์คาง เนื่องจากยางด้านหลัง มัน มันเละนะครับ ดูนะครับ ผมใช้อลูแทนนะครับ อลูลองให้มันได้ศูนย์ก็ใช้ได้นะครับผม คลิปนี้การซ่อมมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไอน้ำ MD ยี่ห้อ MD นะครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ มีเรื่อยๆนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน